ค่ะ สำหรับหนูนะคะ หนูก็ ขอพูดนิดนึงแล้วกันนะคะถึงแม้ว่าเวลาจะจำกัดแต่หนูรีบพูดแล้วกันนะคะหนูก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาถิ่นอีสานนะคะได้มา Udon ธานีค่ะแล้วก็ขอขอบคุณในการต้อนรับจากพี่น้องชาวอีสานชาว Udon ธานีทุกคนเลยค่ะที่ให้ความต้อนรับหนูแล้วก็พี่ๆทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ หนูก็รู้สึกดีใจค่ะที่ หนู <laughs> เนี่ยได้มีพี่ๆได้มารู้จักทุกคน ขอขอบคุณ <laughs> ขอขอบคุณพิธีสำหรับ ศาสตราจารย์ตัดล้อ ค่ะขอขอบคุณ พี่แคมบี้ด้วยที่แบบหนูก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรกับพี่เพราะว่าหนูเข้าใจว่าวุฒิภาวะพี่เนี่ยมันแบบว่าสูงอย่างเงี้ยหนูก็ต้องไปฝึกอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะก็นิดนึงอะไรอย่างงี้ <laughs> แล้วก็ ขอขอบคุณทุกคนเลยแล้วก็ขอขอบคุณพี่ชายคนนี้ที่ชอบแซว แล้วก็ถึงไม่ได้แล้วก็แต่ว่าเวลาขอคำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะให้คำปรึกษาได้เป็นอย่างดีแล้วก็ ไม่เคย นะคะ ขอขอบคุณ พี่เวย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับแอนนะคะแอนก็ ขอขอบคุณ ครอบครัวที่ให้กำลังใจและก็สนับสนุนแอนตลอดขอบคุณทีมงาน 2A6 ทุกๆคนนะคะขอบคุณทั้ง 12 คนที่จริงใจ มากๆแล้วก็ที่จะขอบคุณเป็นพิเศษคือ นิวตี้นะคะ เป็นเด็กอาใจก็เด็ก แต่ น้องด้วยความที่น้องเป็นคนตรงอะค่ะเวลาเราคุยอะไรกันมันก็จะมีความโต ออกมาเองโดยที่ไม่ต้องเกี่ยวกับอายุเลย มันสามารถคุยกับน้องได้ อย่างที่ทำให้เราสนิทใจกันมากๆขอบคุณนิวตี้ที่ คอยบอกเจ้ในเวลาบางอย่างที่มันควรจะต้องเป็นอย่างนั้น ขอบคุณมากๆค่ะ
ดีใจมาก เออ คือจริงๆนิวอยากพูดถึงหลายคนมากมากๆเลยค่ะอยากพูดถึง12คนว่าแบบทุกคนแบบทำให้นิวมีความสุขทุกวันนี้แต่ ทุกครั้งที่มีปัญหากันหรือว่าการทำงานอะไรก็แล้วแต่จะมีเจ้อยู่2คนที่คอยให้กำลังใจคอยกอดคอยบอกว่าเจ้รักหนูนะลูก อย่างงู้นอย่างนั้น คือเป็นกำลังใจเสมอแล้วก็ให้คำปรึกษาตลอดเวลา และนิวก็อยากที่จะอยู่กับเจ้เขาตลอดเวลา จริงๆสำหรับเจ้แอนกับเจ้ทับบี้ค่ะ
สำหรับนิวก็ขอขอบคุณอย่างแรกเลยคือครู นะคะที่นำพาพวกเรามาเจอกัน แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทั้ง 12 คน ที่ไม่ว่าจะเป็นเวลาทุกข์เวลาสุข หรือเวลาอะไรก็ตาม เขาก็จะอยู่เคียงข้างพวกเราเสมอ แล้วหนูขอขอบคุณ พี่ชายคนหนึ่งเป็นพิเศษเลย ซึ่งหนูไม่เคย กล่าวขอบคุณพี่เขาเลย พี่อิด ขอบคุณนะ ตอนที่หนูไม่สบายพี่อิดเป็น พี่ที่ดูแลหนูได้ดีมากไม่ใช่ แบบมีสติแล้วก็ดูแลทุกคนได้ทั่วถึง <laughs> เพราะทุกคนวุ่นวายไปหมดเลย แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยว่าจะเป็นพี่แม็กพี่ที พี่กฤษ หรือพี่ อีก นิวตี้คุณแจซอนทุกๆคนเลยเจนี้อะไรเงี้ยตอนที่หนูป่วย นะตอนนี้หรือว่าก่อนหน้านี้พี่ๆเขาคอยดูแลหนูเสมอขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ครับผมก็ ติ้วกันไป ถึงคิวแล้วเหรอครับ ตอนแรกก็นึกไม่ออกว่าจะพูดอะไรนะครับแต่ตอนนี้นึกออกแล้วพอดีน้องกุญแจซอนเอ่ยถึงนะครับก็ อยากจะ ขอบคุณน้องกุญแจซอนก่อนเลยนะครับที่เป็นลูกศิษย์ที่ดีนะ ฮะไว้จะถ่ายทอดวิชาเพิ่มเติม วิชา beatbox นะครับ ก็ อีกคนหนึ่งที่คิด มาแล้วว่าอยากขอบคุณก็คือ ขอบคุณแม็กครับผม ขอบคุณแม็กที่เป็นเพื่อนที่ดีนะครับเราเป็นมีความเป็นเด็กสูงเหมือนกัน อาจจะเห็นว่า แต่จริงๆต้องบอกว่าเราสองคนนิสัยต่างกันมากเลย นะฮะเขาแบบสุภาพเรียบร้อยแบบ สังคมอะไรทีก็เป็นแบบไร้รูปแบบไปเรื่อยนะครับ <laughs> ไม่มีใครคาดเดาทีออกแต่ก็สุดท้ายก็สนิทกันใช่ป่ะ พูดหน่อยดิ
เดี๋ยวรอตาเราก่อน
ครับผมแล้วสุดท้ายนะฮะก็ ช่วงนี้ก็อยากจะ ขอบคุณน้องนิกด้วยนะครับ จะเรียกว่าขอบคุณก็ไม่ถูกต้องเรียกว่าเป็นห่วงมากกว่าเพราะว่าช่วงนี้น้องเขา ไม่สบายบ่อยมากเลยก็อยากจะฝากทุกคนด้วยว่า ช่วยกันเป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยเพราะว่า ไม่ว่าจะไปแถลงข่าวหรือว่าไปซ้อมเนี่ย น้องเขาก็ไม่สบายเขาก็เป็นอาการของเขาก็ อยากจะบอกว่าเขาทำเพื่อทุกๆคนนะฮะยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะครับ
สำหรับแม็กนะครับ สิ่งแรกคือแม็กขอบคุณป๊าป๊ามาม่ามากนะครับ ขอบคุณพี่มิกมาก แม็กดีใจมากที่ได้เกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่นครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่มิกที่คอยดูแลเพื่อนๆแม็กนะครับ ดูแลแฟนคลับแม็กด้วย แม็กไม่ค่อยมีเวลาเข้าไปคุยกับแฟนคลับพี่มิกก็คุยให้แทนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ด้วยกันคือเหนื่อยมาด้วยกันคือมันเข้าใจอะว่าแบบ กว่าจะผ่านมาถึงตรงนี้ได้มันก็ลำบากด้วยกันคือขอบคุณที่คอยดูแลกัน ทีสลิ
เขาเรื่อง
คือว่าแต่พูดตามตรงนะ
อ่ะ
คือเราเนี่ยแบบ ไม่คือว่า เราอะ แบบ กวนกันกับนายบ่อยมากว่าปะแบบคุยกันแบบไม่เคยถูกคอเลยแบบโอ้ยทีแม่ง
ครับ ถูก แต่ทำให้แม่เขาเลิกสุภาพได้เนี่ยผมไม่ดีใจมาก
ครับผมคือว่าแต่คือว่าคือแบบทุกครั้งที่แบบมีวันหนึ่งที่แม็กว่าได้กลับมานั่งรถไปทำงานกับทีครับแล้วมองเห็นเขาแบบนั่งหลับเนี่ยแล้วแม็กก็หลับด้วยเหมือนกันแล้วหันไปมอง แบบ รักมันอ่ะจริงๆอ่ะ คือมันเหนื่อยมาด้วยกันอ่ะ ก็คือว่าตรงนั้นคือขอบใจมากที่คอยดูแล
โย เช่นกันเพื่อนรัก อย่าคิดมากนะครับไม่มีอะไร
ครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับคือทำให้พี่แม็กได้มีโอกาสเป็นพี่ชายดีใจมากที่ได้แทนตัวเองว่าเฮียหรือพี่แม็กขอบคุณมากๆครับน้องๆทุกคน พี่แจ๊คซอนเวลาพี่ล้อบ่อยๆไม่โกรธนะ
ไม่เสียงฮาวแต่
ก็ได้เวลาแล้ว